สวัสดีครับเด็กๆพบกับคุณ KruKrit นะครับ กับการเรียนรู้แบบฝึกหัดบทที่ 11 การวัดความยาวแบบฝึกหัด 11.6 การวัดความยาวเป็นเมตร สื่อการสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป.1 จัดทำโดย KruKrit ครูจิรวัฒน์ ราชชมพู โรงเรียนอนุบาลระยองครับ จากภาพเด็กๆสังเกตดูสิครับ ถ้าเราต้องการวัดความยาวของแถบกระดาษสีฟ้านี้ เด็กๆเราจะใช้ไม้บรรทัดมาวัดความยาวได้อย่างไรนะครับ ในเมื่อไม้บรรทัดของเรานั้นมีความยาวที่ 30 เซนติเมตร แถบกระดาษยาวมากกว่า 30 เซนติเมตร ใช้ไม้บรรทัดวัดความยาว 30 เซนติเมตร ต้องใช้ 3 ครั้งกับอีก 10 เซนติเมตร ดังรูป จึงจะสามารถวัดความยาวของแถบกระดาษนี้ได้ ดังนั้น 30 เซนติเมตร 3 ครั้งกับอีก 10 เซนติเมตร จึงรวมกันเท่ากับ 100 เซนติเมตร แถบกระดาษยาว 100 เซนติเมตร เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า 1 เมตร ความยาว 1 เมตร เท่ากับความยาว 100 เซนติเมตร ใช้อักษรย่อว่า มม้าจุด ดังนั้นความยาว 1 เมตร จึงยาวมากกว่าความยาว 1 เซนติเมตรนะครับเด็กๆ คราวนี้เรามาทำความรู้จักเครื่องมือวัดความยาวเป็นเมตร ว่ามีเครื่องมือวัดอะไรบ้างนะครับ ซึ่งปกติถ้าเด็กๆใช้ไม้บรรทัด เด็กๆก็จะวัดความยาวได้แค่เป็นเซนติเมตรนะครับ แต่เมื่อมีความยาวมากกว่าไม้บรรทัดของเรานะครับ เราจึงจำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์ที่สามารถวัดความยาวได้เพิ่มขึ้น นั่นก็คือเครื่องมือวัดที่มีชื่อว่าสายวัดชนิดตลับ ส่วนใหญ่แล้วจะใช้กับงานช่างนะครับ เวลาจะวัดสามารถวัดได้ความยาวมากกว่า 30 เซนติเมตร เครื่องมือวัดอีกประเภทหนึ่งนะครับ ที่มีความยาวมากกว่า 30 เซนติเมตร เป็นเครื่องมือวัดที่มีชื่อว่าสายวัดตัวนะครับ ก็สามารถวัดความยาว ได้มากกว่า 30 เซนติเมตรที่ยาวกว่าไม้บรรทัดนะครับ ช่างตัดเย็บเสื้อผ้าจะนิยมใช้สำหรับวัดตัวเพื่อตัดเย็บเสื้อผ้านั่นเอง และที่มีลักษณะคล้ายไม้บรรทัดแต่ยาวกว่าไม้บรรทัด เราเรียกว่าไม้เมตร เด็กๆจะเห็นได้ว่าจากภาพนี้ไม้เมตรจะมีความยาว 100 เซนติเมตรนะครับ หรือเราเรียกว่า 1 เมตรนั่นเอง ตัวอย่างการใช้ไม้เมตรวัดกระดาน จากภาพนะครับ การวัดความยาวเป็นเมตร เราจะวางไม้เมตรทาบไปตามแนวขอบของกระดานดำ ใช้ดินสอขีดทำเครื่องหมาย หลังจากนั้นเราก็จะวางไม้เมตรต่อจากขีดที่ทำเครื่องหมายไว้ และขีดทำเครื่องหมายต่อเป็น 2 เมตร สุดท้ายนำไม้เมตรมาต่อรอยขีด 2 เมตรไปจนถึงขอบกระดาน ดังนั้นกระดานนี้ก็จะมีความยาว 3 เมตร นี่คือวิธีการวัดความยาวของกระดานนะครับ โดยใช้ไม้เมตร คราวนี้เด็กๆไปเปิดกิจกรรมในหน้า 84 นะครับ กิจกรรมนี้เป็นการเปรียบเทียบความยาวหรือความสูง ที่ยาวกว่าหรือสูงกว่า 1 เมตร อุปกรณ์ริบบิ้นยาว 1 เมตร และแบบบันทึก เด็กๆครับ เนื่องจากเด็กๆเรียนอยู่ที่บ้าน ดังนั้นกิจกรรมนี้ คุณครูให้เด็กๆปรับใช้อุปกรณ์ตามความเหมาะสม ซึ่งบางคนอาจจะมีไม้เมตรภายในบ้าน บางคนอาจจะมีตลับเมตรภายในบ้าน บางคนอาจจะมีสายวัดตัวของคุณพ่อคุณแม่อยู่ในบ้าน แต่ถ้าไม่มีเราก็สามารถใช้อุปกรณ์อื่นๆเป็นตัวช่วย เช่นใช้ริบบิ้น โดยวัดความยาวของริบบิ้นให้ได้ 1 เมตร หรือใช้เชือกที่มีอยู่ในบ้านนะครับ อาจจะเป็นเชือกฟาง เชือกกระดาษ หรืออะไรก็ได้นะครับ ที่สามารถนำมาวัดความยาวได้ 1 เมตรนะครับ เด็กๆลองหาอุปกรณ์ในบ้านนะครับ ปรับใช้อุปกรณ์ตามเหมาะสมนะครับ แล้วให้เด็กๆนำอุปกรณ์ที่เด็กๆจัดหามาได้ไปวัดสิ่งของ 4 อย่างที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่น โต๊ะ เก้าอี้ ตู้ เตียง หรืออุปกรณ์อื่นใดที่มีอยู่ภายในบ้าน แล้วบันทึกผลตามแบบบันทึกนะครับ โดยมีข้อกำหนดว่าต้องมีสิ่งของ2อย่างที่มีความยาวหรือความสูงน้อยกว่า 1 เมตร และสิ่งของ2อย่างที่มีความยาวหรือความสูงมากกว่า 1 เมตร แล้วเด็กๆบันทึกผลลงไปในแบบบันทึก อย่าลืมนะครับ อย่างน้อยอย่างละ 2 คำตอบนะครับ ยากไหมครับเด็กๆ แล้วพบกันใหม่กับแบบฝึกครั้งต่อไปสวัสดีครับ